สวัสดีพี่น้องครับ ตอนนี้อยู่ในช่องของเอกอภิวัตรลำเพลิน Official นะครับ พี่น้องว่าหันไปทงหน้าไอวัด มันที่นี่มาฮอดแล้ว บ้านพระเอกหมอลำเพลินเงินล้าน โลกพระราชทานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับนี่ข้าพี่น้องก็เมืองต้นใหม่คือเก่า มาบ้านไอวัดบ่มีหยังให้เบิงแต่ว่าอุ้ยเสือเอิญว่าบ่มีหยังให้เบิงบ่ได้มีแต่แนวให้เบิงอาจจะไม่ได้เป็นอะไรที่แบบว่า ให้ดูแล้วเวอร์วังแต่ว่าดูแล้วสบายตาสบายกายแล้วก็สบายใจใช่ครับ
เหรอครับ
เนี่ย เป็นตะยูเป็นตะเย็นให้พี่น้อง มาแล้วไม่ถ่ายก็ไม่ได้นะครับ มาแล้วไม่ถ่ายไม่ได้เลยบ้านพระเอกวัด เพราะว่า บรรยากาศต้นหมอกต้นไม้อยู่บ้านอายเล่า นี่พี่น้องบรรยากาศตอนนี้แสงแดดกะห่อนอยู่แต่ว่าก็อยากถ่ายนะครับ แต่ก็ร้อนไม่มาก อยากได้เห็นอยากให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศ แต่ว่าอายบ่อยู่บ้านหลายมื้อก็คือหกอยู่เด้หญ้าหญ้าก็คือหกอยู่พี่น้อง ใส่เพิ่นไปได้ต้นใดมาแต่ใส่ จะบอกพี่น้องเลยว่า ถ้าใครติดตามคลิปที่มาบุกบ้านพระเอกวัดนะครับ ต้นไม้สิบ่คือเก่าจากต้น
ฮัลโหล
ว่าแต่ได้ต้นไม้มาต้นเก่าแล้วก็สิขุดถิ่มตายว่าตายแล้วก็ขุดถิ่มว่าแต่แล้วว่าแต่เราได้ต้นไม้มาลง
ยังล่ะ จมยัง บอเขาก็โกนไปหมองมันมีไปเออ
ก้นไปหมองไม้แต่ว่าอะไรกับเหมือนน้องจะตุยแล้ว พี่ก็คือเอาทิ้งเลย
ต้นไหน ใช่
ไหนอันไหนแล้วมันมาใหม่สองต้นนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
สองต้นนี้เลย
ก็ไม่ได้เอาทิ้งไปไหนนะ
จะบอกว่ามาบ้านไอ้วัดถ่ายให้เบิ่งมุมเก่าๆบรรยากาศเก่าๆแต่ว่าต้นไม้บ่เก่าแน่นอน
ไม่เจอ
เปลี่ยนทุกซีรีส์เปลี่ยนทุกคลิป
นี่พ่อไม่เข้าใจนี่พ่อลีออกแล้วเห็นไหมพ่อว่ามันยื่นมานี่นะ
พ่อก็เลยรีออกเลยเหรอ
เออเรานะตั้งใจจะให้มันเป็นป่า
อ๋อเป็นแบบ
หิมพานต์
เหมือนอุโมงค์ใช่ไหม
ใช่ นี่ลงดินแล้วนะนี่ สวยแล้วนะนี่
มันจะสวยเหมือนต้นนั้นไหม
สวย แต่ก่อนนี้เป็นแสนเนาะแค่เนี้ย
ใช่ แล้วตอนนี้ล่ะ
พัน
เห็นเขาตัดถิ่มเต็มอยู่เนาะ
อืมอ่าโลดนี่มันนี้กันนี่
นี่อันนี้แห้งๆ อันแดงๆนี่
ตอนนี้โอ้เขาสวยแล้วนะเขาสวยแล้วนะ
แต่ว่าหญ้าก็คือเยอะแล้วนะ พี่ไม่อยู่บ้านหลายวันนี้ก็คือ
เดี๋ยวจะจูงน้องแสนซับมากินแล้วนะ
ได้
นี่มาใหม่ครับ
นี่ อันนี้ได้มาจากที่ไหน
สาม อ่าที่เราไปตอนนั้นอะ
ที่ว่า
จอดดู
ร้อยเอ็ดหรือว่ายโสนะ
ละ ยะโส
ยโส
นี่เขากำลังจะขึ้นยอดใหม่
นี่พี่น้องหลักสีแตกขึ้นแบบนี้ ก็จะแตกไปเรื่อยแตกไปเรื่อยเสื้อมันจะสูงอีกไหมนี่
สูง แต่มันจะชั้นปีละ
สูง
เอ่ออันนี้ละชั้นนะ ขวบ
ปีละ
ปีละเดือนวะจำไม่ได้เออ
ปีละสันปีละสันติ เป็นปีเลยเหรอ
ปีที่จังใดนี่แหละแต่มันช้ามันจะรอดใหม่ออกมามันก็จะบลโฮออกมา
อืม
คนค่าที่คนคู่ควรมาก
สวยเนาะ อุ้ยแต่ขาต้นมันก็ยังสวยเลยอะ
สวยตอนนี้สวย ปล่อยเขา
นี่แหละพี่น้อง
ต้นซุปมันกับคือ
ที่ว่าหญ้าหกๆนี่คือว่ามันอีหยังเดะบ่ตัดเพราะว่าสิเอาไปตะเกียวไปฟาร์มต่อ
แม่น
ก็เลยเอาไว้จั่งซี้
เอาใหญ่ขึ้นจะข้าวก่อน
นี่โอ้ยสีเขียวๆแล้วก็บรรยากาศแสงแดด ดีมากๆ
กดลง เออปรากฏเนาะฮัลโหล
ในต้นใหม่อ่ะ
อืม
นี่ไงเต็มเลย
ใหม่ต้นเดียว
แม่
ว่า
เดี๋ยวนี้จะซื้อสัตว์มาเลี้ยงไว้อยู่เนี่ย
เอาอะไร
งูเหลือม
โอ้โห
จริงๆมันอาจจะมีนะ <laughs> แต่ว่าเราหาไม่เจอ
เขาแอบซ่อนอยู่
น้องอาจจะแอบซ่อนอยู่
โอ้ย มีต้นยูคาลิปตัสด้วยเหรอ
ฟังนี่เอกเอกเอก
อะไรอะไร
แต่ก่อนรดน้ำบ่อยเขาจะไม่ค่อยโต
แต่พอไม่ลดน้ำ
แต่พอเนี่ยเฉพาะต้นแบบเนี้ยคือเขาไม่ชอบน้ำ
เขาไม่ค่อยโต
เห็นไหมนี่โตเอาโตเอา
โอ๊ยโอ๊ย
อะไร
บ่ใส่เกือบทีล่ะ
เขาโตเอาโตเอา แล้วก็ อันนี้เขาจะชอบแดด
อุ้ยนี่ต้นนี้ก็สวย
สวยคือต้นปลง
นี่นี่ก็ชวนชม ชวนชมเขาก็จะชอบแดดเขาสิบานใส่แดด
ชมชม เนี่ย
ถ้าพี่น้องตั้งในโฮม
น้ำบ่ฮด
ก็สิโค้งออกมาหาแดดคือเก่า
อาทิตย์ละครั้งลืมไปเลยนี่บ่ได้ฮดจักเทื่อเขาจะสวย แต่เขาเขาฮดน้ำนี่แต่ก่อนฮดน้ำดู
แม่อวยพรนี่หน่อยสิ
ตาย
ต้นอะไร
ชวนชม
ต้นชวนชมให้ให้รดน้ำอาทิตย์ละครั้งเขาไม่ชอบน้ำ
แต่ว่า
ใช่ครับ
แต่ว่าชวนชมน่ะคือ คือเริ่มวางบนโต๊ะแล้วนะ โต๊ะนี้สักพักน่าจะเต็มแล้วนะ
เต็มอีกหน่อยนึง
น่าจะไม่ได้มีคนน่าจะไม่ได้นั่งแล้วนะ
ไม่มีเขาจะไม่มีที่ยืนในสังคมแล้วนะ
อันนี้คือเริ่มไปแล้วนะสองต้นนั่นน่ะ
เริ่มแล้ว
เดี๋ยวก็จะมานี่มานี่มานี่
ใช่ครับ
แล้วนี่ก็คือจะเต็มนะทีเนี้ย
ใช่ครับ
รู้ไหมว่าชอบต้นอะไร
ต้นอะไร
ต้นอะไร ต้นเต้าเนี่ยสวย
ต้นน้ำเต้านี่เหรอ
นี่สวย มาแล้วใหม่อาจจะเป็นเต้ากับเต้าขึ้นนี้นะ
นาน
อวยพรนี่หน่อยได้ไหม
ทำไมอ่ะ
อยากมีแบบเนี้ย
เดี๋ยวก็ได้ ปีหน้านี่เธอก็ได้แล้ว
เดือนหน้านี้ได้ไหม
เดือนหน้าไม่ทันเฮ้ยท่านบอกว่าไม่ทัน รับคิวคนอื่นไม่ได้ นี่ไอ้ตายนี่ที่งงมากเลยเลยหากโลกเองขนาดหนังขนาดนี้ไงแต่ก่อนง่ามบักขาดเออ
มันชอบน้ำหรือเปล่า
ครับอยู่ดีๆงานก็ตุยอ่ะอยากได้ต้องได้
อืม
เรื่องอะไรอ่ะ
ถ้าอีกต้นหนึ่งมาคู่กันเนาะจะลงตรงไหน
นั่นแหละแล้วจะเอาลงตรงไหน
ไม่อันนี้ต้นอะไรอ่ะ
สองหมื่นแปด
แต่ว่าต้นนี้สวย
ต้นอะไรอ่ะ
หมายถึงว่าที่มันสวยคือมันอยู่มุมมันอยู่มุมบ้านพอดีนะแหม
ลง ลงจักรพรรดิ อ่า มันได้ทีของมัน
ใช่ แล้วมันอยู่มุมบ้านพอดีด้วยอ่ะ
ลงจักรพรรดิลงจักรพรรดิ
ต้นอะไรนะ ชอบต้นสนอ่ะ
สองต้นนี้เหรอ
ใช่
อืม
เนาะสวยนะ
ใช่เขาสวยเขาอยู่ถูกที่ไง
ต้นสนหมายถึงคนสนใจเหรอ
หลังข้างๆไงพี่มีคนซื้อหรือยัง
เออ
หลังข้างๆว่างไหมนั่น
หมดแล้วครับ
ใช่ไหมหมดแล้ว
ไม่เหลือแล้ว
ว่าจะซื้อไว้ให้ปลูก พี่น่าจะซื้อไว้ปลูกต้นไม้
นี่นี่เดี๋ยวพาเธออืม
นี่นะพื้นที่ข้างหน้านี่นะ
มาเนี่ย
ติดต่อสอบถามเลยนะ
โอ๊ะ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 
อันนี้แดดลวกเขาเบิ่ง แดดด้วย
อืม มันหอน
อ่อนเฮ้ยมาอยู่เขาเดียวน้ำบ่ได้หด
ชวนชมเหรอ
อืมออกดอกออกใบเบิดตะกี้หดน้ำดีใบก็บ่ออก
ต้นจำปาโอ้ต้นเรื่องมันดี
ลินดาวดี
อ๋อเออชวนชมเหรอพนักชวนชมอยู่หลังบ้าน
ลินดาวดี
อันนี้เรียกว่าดี หรือว่าจำปา
นี่ไง ต้นเจอบอกพี่อยู่หลังบ้าน
ต้นอะไร
อะไรนะสีดอกสีม่วงๆอะไรนะ
อ๋อที่ว่า ที่ว่าบอกว่ามันสวยน่ะนะ
ใช่มันโตช้า
เดี๋ยวมันมันมีม่วงอมขาวเดี๋ยวว่ามันงามดีเนี่ยมันใหญ่
แก้วอะไรนะแก้วอะไรแก้วอะไรนะ
แก้วอะไรนี่เลย
อืม
นี่เหรอ
ใช่
ได้มาต้นเท่าไหร่อ่ะทำไมเห็นในนั้นมันแพงจัง
ห้าพัน
โอ้ยนี่ แต่ถ้ามันเกิดมาเนาะ
ไปดูเนี่ย ก็เคยเห็นดอกชบาที่แบบว่า
สีนี้เหรอ
ใหญ่มาก
เออใหญ่ ก็บ้านเงาะไงแต่มันแต่มันไม่เป็นสีแดงเนาะ
อืม ยิ่ง นี่ต้นนี้สีแดง ดอกแบบอืมนี่ต้นเนี้ยต้นเนี้ยดอกใหญ่มากสีแดง
อืมอันนี้เห็นว่าพี่น้องเป็นต้นชบาต้นน้อยๆ อันนี้มันเป็นสี
นี่สมโอรส
สี ส้มโอรส สวย
มันจะอ่านงานนี่จังน้อยพอฉันที่ว่าตัดให้เขาป้องผมกัน
ปลูกไว้ ปลูกไว้เป็นในตัว
ฮัลโหลมาติดบ้านแล้ว
คิดว่าจะได้นอนไหมหรือว่าจะรดน้ำต้นไม้ เจ้าของบ้านน่าจะไม่ได้นอนนะทุกคน
มันจะตายแล้ว
ถ้าได้กลับบ้านก็คือต้องไปฟาร์ม ไปฟาร์มแล้วก็ต้องมาดูต้นไม้ต่อ นี่แหละพี่น้อง บ้านฮักศิวดล บ้านฮักศิวดลฟาร์ม บ้านฮักศิวดลพันไม้ แล้วก็บ้านฮักแปดแปดแปด
แบบแบบมาแล้ว
นี่เข้ามาในบ้านแล้วนะคร
มานี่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 
ับ ไปไหนไปไหนไปไหน
ก่อนคนมาเนี่ย
นัดพี่เหนื่อยนัด
ต้นแค่นี้เองเนี่ยเจ็ดพันห้า
อันไหน ที่ใหญ่
นี่
ๆ นี่เหรอ แต่ก่อนต้นแค่ไหน
ใช่ ต้นแค่นี้
ต้นแค่เล็ก ๆ นี่เหรอ
เนี่ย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 
อ๋อ มีใบแค่นี้
ใช่ นี่ดูสิรู้
โอ้ย
ละ
อะไร
สวย
อดส้น
ใบไหม
เดี๋ยวพรุ่งนี้มันก็ตายแล้ว
โชว์ก็ฮะไม่เลี้ยงใหญ่แล้วนี่ติดแล้ว
อุ้ยแต่ใบสวยมากเลยอะ
โชว์เก้าชั้น
ที่ต้นแล้วนะ
โชว์เก้าชั้นครับ
โชคเก้าชั้น
มีหน่อไหมอ่ะ
อย่าง
นี่ไง มีแต่ไม้มงคล จะไม่เฮงได้ยังไง
โชว์เก้าชั้นด่าง
จริงๆจริงๆ อันนี้มันมีผลนะมันเป็นพลังงานนะ
เนาะ เป็นผลนะมันเป็นแบบเขาเรียกเขาเรียกว่าอะไร
ไม้พวกนี้เป็นเป็นพลังงานที่ส่งผลให้เราแบบ จริง ๆ นะแม่นี่เชื่อเชื่อเชื่อ
ก็มันเป็นมันมีแต่ไม้มงคลเนาะ
นี่เชื่อเรื่องนี้นะ ถ้าไม่เชื่อเนี่ยไม่พาซื้อต้นไม้ต้นละหมื่นเจ็ดหรอก
นี่ ใช่ครับ ฉันเอาน้ำใส่ก่อนไม่ได้อยู่น้ำเนี่ย โอ้โหน้ำพลุน้ำพลุ
นี่แหละ
น้ำพุแปดเก้านี่เห็นไหมนี่แปดเก้าเนี่ย
เออทำไมพี่เอาไม่ใส่แล้วก็ให้มันหมุนแบบติ้วติ้วติ้วตลอดเวลาล่ะ
ใส่ตัวนี้แหละครับ
นี่ล่ะพี่น้อง ปลูกแต่ไม้มงคล มันก็เลยเสริมบารมี
หมอโอเค
นี่ไง อีอะไรนะ อยู่ทุ่งนาน่ะ
อีบางอาจารย์
อีขุนแผน <laughs> ขุนแผนแสนสถาน
มันไก่ว่ะไปมันไก่ไปได้จังไงวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวพี่ลาดิรู้จักรู้อ่ะ
วู้เงาะ
ท่านไม่ครบจีแม่
นี่
นี่แม่มันไก่ไหม
สวัสดีพี่เงาะนะครับ
เอกเดินเข้าไปในเอกเดินเข้าไปในครัวหน่อยสิ
แล้วก็อันนี้ พี่เงาะวัด เดินเข้าไปทำไมอ่ะ
เอาให้หน่อยเนี่ย เอาแก้วให้หน่อยมา เขาใจหิวด้วยนี่ก็ได้
อืม
ก็ให้เดินไปสำรวจครัวไงไปดูสิ
อันนี้ก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่อ้าย
ไปดูในครัวสิ
เคารพนับถือ
มันมีอะไร
ก็เลยเฮงๆ ปังๆ ตลอดเลย โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวกะ ถึงบ้านแล้วกะสินอนพักผ่อนแล้วนะครับกะสำหรับคลิปนี้ก็
แก้ก่อน
ลาพี่น้องไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเอกอภิวัตรลำเพลิน Official ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
นี่ก็เป็นอย่าง.